วันนี้นะครับเราจะมาทำความสะอาดนะครับคราบสกปรกฝังลึกบนเบาะนะครับ ด้วยเจ้านี่เลยนะครับผมสเปรย์โฟมนะครับ ทำความสะอาดของ D1 Spec นะครับผมเราก็พ่นให้ระยะห่างไม่ต้องชิดเบาะมากนะครับเพราะเดี๋ยวเนื้อสเปรย์มันจะทำปฏิกิริยาเองนะครับฉีดไกลๆนะครับแบบนี้ ฉีดไปเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความสะอาดนะครับคราบสกปรกฝังลึกบนเบาะนะครับ ด้วยเจ้านี่เลยนะครับผมสเปรย์โฟมนะครับ ทำความสะอาดของ D1 Spec นะครับผม ก็เจ้าสเปรย์ทำความสะอาดหรือสเปรย์โฟมของ D1 Spec นะครับก็ มีราคาอยู่ที่ประมาณ79 บาทนะครับผม ก็ฉีดออกมานะจะเป็นสเปรย์นะครับเนื้อโฟมนะครับผม ทำความสะอาด ซึ่ง กระป๋องก็คือยาวมากนะครับผม650 มิลลิลิตร นะครับผมก็จะมีนะครับมีแปรงนะครับทำความสะอาดที่ ฝาปิดนะครับแล้วก็มี ผ้านะครับผ้าทำความสะอาดนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับผมก็ราคา79 บาทถือว่าคุ้มนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบดูก่อนนะครับว่า จะคุ้มค่าแล้วก็สะอาดมากขนาดไหนนะครับผมก็ถ้าใครจำได้นะครับผมเคยทำคลิปที่ทำความสะอาดเบาะไปแล้วนะครับผมแต่ว่าสูตรเก่านั้น เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เบาะจะมีความลื่นนะครับ ลื่นมันเวลาเราเบรกเราอะไรเงี้ยเราจะถลายไปตามความยาวเบาะเลยนะครับผมจะถลายเข้ามาข้างหน้าเลยนะเพราะว่าไอตัวน้ำยาทำความสะอาดเบาะ ตัวเก่านะครับมันมีส่วนผสมเหมือนกับพวกน้ำมันหรืออะไรสักอย่างนะครับผม เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเมื่อแห้งแล้วเนี่ยเบาะจึงมีความลื่นนะครับผม มันจะไม่ฝืดนะครับ จริงๆแล้วเบาะเนี่ยมันจะต้องฝืดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเบรกเราอะไรเงี้ยมันจะไม่ถลายไปด้านหน้าหรือไม่หล่นจากตัวรถนะครับผมแต่ว่าสูตรเก่านั้นค่อนข้างลื่น ผมก็เลยไปเจอเจ้าสเปรย์โฟมนะครับ ของ D1 Spec นะครับผม ก็เลยจะมาลองใช้ดูนะครับก็ดูจากรีวิวดูจากอะไรก็ คอมเมนต์ไปในทางที่ดีนะครับผมก็เลยลองซื้อมาทดลองใช้เองเลยแล้วกันนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของมันพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะดีมากน้อยแค่ไหน ก็โอเคมาดูกันเลย โอเคนะครับเราจะทำการพ่นสเปรย์นะครับไปที่เบาะเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็เขย่าก่อนนิดหน่อยนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็พ่นให้ระยะห่างไม่ต้องชิดเบาะมากนะครับเพราะเดี๋ยวเนื้อสเปรย์มันจะทำปฏิกิริยาเองนะครับฉีดไกลๆนะครับแบบนี้ ฉีดไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้นะครับให้เนื้อโฟมนะครับทำปฏิกิริยาสักเล็กน้อยนะ เราก็จะขัดทำความสะอาดนะครับผมถ้ารอบแรกนะครับขัดแล้วยัง ไม่เกลี้ยงนะครับเราก็พ่นรอบ2ลงไปอีกนะครับผมเพราะว่าบางทีคราบมันฝังลึกมากนะครับ โอเคตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราผมจะขัดให้ดูนะครับผม เราก็จะใช้นะครับนี่นะครับแปรงที่ฝานะครับผม ที่ฝาของเจ้าสเปรย์โฟมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำผ้านะครับ ทำความสะอาดนะครับเช็ดได้เลย โอเคนะครับผม ก็จะเห็นได้ชัดว่า เงางามนะครับคราบที่ ฝังลึกก็ออกประมาณนึงนะครับก็ถือว่าสเปรย์โฟมตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผม ก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมเจ้าสเปรย์โฟมของ D1 Spec นะครับนอกจากจะทำความสะอาดเบาะรถจักรยานยนต์แล้วนะ ยังทำความสะอาดพวกเบาะ รถยนต์ได้ด้วยนะครับผมเบาะหนังเบาะผ้าได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับมันเป็นสเปรย์โฟมที่ทำความสะอาดเบาะรถยนต์นะครับพวกเบาะผ้าเบาะหนังอะไรพวกนี้ แต่ผมก็ลองสั่งมาก็ลองมาใช้ดูกับเบาะรถจักรยานยนต์นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็สะอาดเหมือนกันนะ ก็ใครที่อยากหามาใช้นะหรือหามาลองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ราคา79 บาทก็คือเยอะมากนะครับใช้ได้นานเลยแหละนะครับผมใช้ได้นานเลย ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผมได้ของเล่นใหม่อะไรมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ